ในขั้นตอนการจับสลากดำและแดง เริ่มตั้งแต่ภาชนะ โหลสีเขียว ข้างในว่างเปล่าไม่มีอะไรซุกซ่อน ข้างหน้าเนี่ยใครลุกเลยครับ ลุกครับลุกครับ จะให้ลุกมาดูข้างในมีอะไรไหมว่างเปล่า มีไหมครับไม่มีมือล้วงเข้าไปครับ ไม่มีนะครับ ข้างในว่างเปล่านะครับ ต่อไปทำการบรรจุสลากดำและแดงนะครับเริ่มตั้งแต่สลากแดงนะครับ ทหารอากาศผลัดที่1กองทัพภาคที่2 1สลาก ทหารอากาศผลัดที่1กองทัพภาคที่1 11สลาก ทหารอากาศผลัดที่2กองทัพภาคที่1 14สลาก ทหารอากาศผลัดที่2กองทัพภาคที่2 1สลาก ทหารเรือผลัดที่1กองทัพภาคที่2 2สลาก ทหารเรือผลัดที่2กองทัพภาคที่1 1สลาก ทหารเรือผลัดที่2กองทัพภาคที่2 3สลาก ทหารเรือผลัดที่3กองทัพภาคที่1 2สลาก ทหารเรือผลัดที่3กองทัพภาคที่2 3สลาก ทหารเรือผลัดที่4กองทัพภาคที่1 2สลาก ทหารเรือผลัดที่4กองทัพภาคที่2 3สลาก ทหารบกผลัดที่1มณฑลทหารบกที่13 16สลาก ทหารบกผลัดที่1กองบัญชาการกองทัพไทย5สลาก ทหารบกผลัดที่2กองบัญชาการกองทัพไทย12สลาก ทหารบกผลัดที่2มณฑลทหารบกที่13 19สลาก สลากดำ286สลาก ต่อไปทำการปิดฝา เขย่าให้เป็นเนื้อเดียวกัน เพื่อให้ผสมแดงและดำจะได้ไม่มีใครมาพูดว่าแดงอยู่บนดำอยู่ล่าง ต่อไป ขอให้นาย ปิดฝา จับฝาไว้จับฝาไว้ทิ้ง ขยับให้พอใจเลย ต่อไปนะครับกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้ามาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ทางคณะกรรมการมีไม้เจิมให้นะมีไม้เจิมให้ ทำการกวนนะกวน ครับแล้วก็ให้เป็นเนื้อเดียวกัน เพ่ง กระแสจิตออกไปเพื่อความสิริมงคล เดี๋ยวต่อไปพร้อมนะครับพร้อมเริ่มเลยครับ
แล้วก่อนที่เราจะจับฉลากครับ ขอเน้นย้ำครับความสำคัญของใบรับรองผลการตรวจเลือกแบบชล43ครับ ในข้อแรกคือมันจะเป็นการรับรองว่าเราได้ผ่านการตรวจเลือกนะครับลำดับที่2ก็คือ เอาใช้เป็นคู่กับบัตรประจำตัวประชาชนในการสมัครงานนะครับราชการและวิสาหกิจแล้วก็เกี่ยวกับความรับผิดชอบแบบถูกต้องนะครับ การรักษานะครับขอให้ท่านรักษาไว้ให้ดีนะครับถ้าหายภายใน2 ปี ท่านจะไปขอใหม่ต้องไปทำเรื่องที่กองทัพภาคที่2โคราชนะครับเน้นย้ำนะครับ ทุกคนพร้อมนะครับน้องพร้อมไหมครับ และวันเวลาของลูกผู้ชายตัวจริงก็มาถึงณที่อำเภอปราสาทแห่งนี้ ถึงคราวกล่าวลาคนที่รู้ใจเพื่อเข้าวิทยาลัยลูกผู้ชายอ้ายขอลาก่อน445วรพงษ์จาก448ธรรมรัตน์พร ดำ 448ธรรมรัตน์1 449สุริพร ดำ 449สุริจักร450ศักดิ์สิทธิ์พร ดำ 450สุริศักดิ์จักร453 ชัยวันคอย
ดำ
453ชัยวัฒน์กับ454สันติภาพคอย
ดำ
454สันติภาพกับ455วรวิทย์คอย
ดำ
455วรวิทย์กับ456ตะวันคอย
ดำ
456ตะวันกับ458วสินคอย
ดำ
458วสินกับ459พิชิตคอย
ดำ
459พิชิตกับ461อธิศักดิ์คอย
ดำ
461จิรศักดิ์กับ462ชาตวงคอย
ทหารอากาศผลัดที่1กองร้อยที่2
พอ1 พอ2 462ชาตวงกับ463ชูศักดิ์คอย
ดำ
463ชูศักดิ์กับ465ณัฐวุฒิคอย
ดำ
465ณัฐวุฒิกับ466บุญทองคอย
ดำ
466บุญทองกับ469สำเริงคอย
ดำ
469สำเริงกับ472สรายุทธคอย
ดำ
472สรายุทธกับ474สมปองคอย
ดำ
474สมปองกับ475ธนากรคอย
ดำ
ครับ475ธนากรจับ476สัตราวุฒิพร
ทหารอากาศผลัดที่สองกองทัพภาคที่หนึ่ง
ทอ2คพ1 476สราวุธจับ479นิติศักดิ์พร
ดำ
จับ479นิติศักดิ์จับ480อนิรุทธพร
ทหารบกผลัดที่หนึ่งกองพลทหารบกที่13
ทบ1ทท03 480อนิรุทธจับ261พิเชษพร
ดำ
จับ461พิเชษจับ4ผิดจุดครับ261พิเชษจับ262สัตยากร
ทหารบกผลัดที่สองกองบัญชาการกองทัพไทย
ทว2กกทท262สัตยาจับ263ทองศักดิ์พร
ดำ
จับ263กรศักดิ์จับ265ทศพรพร
ทหารอากาศผลัดที่สองกองทัพภาคที่สอง
ท2คพ2 265ทศพรจับ267พงพันธ์พร
ดำ
จับ267พงพันธ์จับ268พงพร
ทหารอากาศผลัดที่สองกองทัพภาคที่หนึ่ง
ท2คพ1 268พงจับ269ธนพลพร
ดำ
จับ269ธนพลจับ270จตุรงค์พร
ดำ 270 จตุรงค์จับ 272 สิงหากร
ដល់កែវកូនឯងហើយ ทำដល់អាទិត្យហើយ
ดำ 272 สิงหาจับ 273 ธีรพล
អាទិត្យមុនកូននេះជួយឯង ដល់អាម៉តហើយ
ดำ 273 ธีรพลจับ 274 กิติพงศ์พร
អមតនោះ
អាម៉ត
ดำ 274
អមតអត់ខ្លួនហើយកូន
អត់លេណាក៏មកចាប់
ទេមកតិនអមតមកចាប់ទៅគឺអមតអើយអាម៉ែពេទ្យណាស់កូនអើយ
ดำ
អណាស់កូនអើយ
ចាប់រួចចេះស្រួល
ចុះស្អែកនងរៀននង
ណចេញណែបានរត់ទូទេកូនដាំណា
អានោះកូន
ดำ 276
ហ៎កែវចាប់ហើយអស់កែវបានដាំទៅ
កែវក៏ដាំនោះអាជាងណែ
អានោះអាជាងណា
អឺ
ทหารบกผลัดที่ 2
កូនដាំ
អាយយពេទ្យណាមកកូនឯងគ្រៀតឡើងនឹងប្លាទេអត់ទេ
ดำ 279 รันชัยจับ 280
ដល់កូនឯងហើយដល់អាពីហើយ
អានោះ
ดำ 280 สราวุธจับ 281 ธีรวัฒน์พร
អានេះអាពី
លោកជាតិដល់អាគីហើយណាបរិញ្ញា
ดำ
ដល់អាគីហើយ
បែមកកូនយ៉ាងទៅហើយ
ดำ 282 สมคิดจับ 283 ชัยพร
អានេះឆៃទៅ
អាគីហើយនោះអាគីចាំហើយ
ពីចុះ
អឺ
គាត់ពីអត់ហើយ
ដាំ
ដាំ
ดำ
អាយយ
ឆៃ
អាឆៃ
ឆៃទេនេះនោះ
ดำ
អាយយនោះតែឯង
ញ៉ានងណា
អាថបអាថបអានងផ្សេងលែស្ងាត់ជ្រាបលែ
លោកឧបហាន
ดำ
ដល់កូនឯងហើយអាយញ៉ារហើយគាត់ខ្ញុំតែតើគឺយាយ
កូនយាយទុយហើយ
ហើយតែបានបាយដាំនេះក៏បានយូរទៅបាយលើយ
ត្រូវទេបាយដាំ
ดำ
ទេអើ
287 มงคลพร
จ้าจ้าคนใจเจ้า
ทหารบกผลัดที่ 2 กองพลกองทัพไทย
ทบ2 กกทท 287 มงคลจับ 288 วราลงกร
ดำ
288 วราลงจับ 289 มงคลพร
ดำ
289 มงคลจับ 290 วัชรพร
มาเฮ้ย มาเลย
หนูนคนไปเรือนหนู
อ๋อหนูแดนบ่
ดำ
290 วัชรจับ 290 วัชรพร
นี่แดนนี่ทำเราเลย
บัดนี้เนี่ยชมงานเลยเฮ้ยแต่กระจายได้เฮ้ย
ทหารอากาศผลัดที่ 2 กองทัพภาคที่ 1
ท2 ทพ 1 291 ชัชวาลจับ 292 ชัดชัยพร
ทหารบกผลัดที่ 1 มณฑลทหารบกที่ 13
ทบ 1 ททบ ศึกษา 292 ชัดชัยจับ 293 สอนชัยพร
ดำ
293 สอนชัยจับ 294
แดนเลย แดนเลย
วัน
ดำ
294 สุริยาจับ 296 ชาญชัยพร
แดนเลย
ดำ
296 ชาญชัยจับ 297 ชลธารพร
แดนจบ
ดำ
299 ธีรเทพพร
ดำ
299 สอนเทพจับ 300 พร